สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี pick a card มาให้เพื่อนๆได้เล่นกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะ ไพ่ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือไพ่ยิปซี ปมลับแห่งฟ้ารู้ทันดวงชะตา แล้วก็ไพ่ Oracle of the Fairy นะคะ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ ไพ่กองที่หนึ่ง ดอกบัว ไพ่กองที่สอง พีระมิด ไพ่กองที่สาม เชิงเทียน ไพ่กองที่หนึ่ง ดอกบัว การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ของคุณก็คือ คุณจะมีเหตุปุบปับฉับพลันที่จะต้องหลุดออกจากความสัมพันธ์ที่เป็น toxic นะคะ คนที่ไม่ดี จะออกจากชีวิตคุณนะ คนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร คนที่ชอบควบคุม control จะออกจากชีวิตคุณนะคะ หรือว่าบางคนก็จะสามารถเลิกจากอบายมุขได้นะ อบายมุขต่างๆ เช่น บางคนติดเหล้าติดบุหรี่ ติดสิ่งเสพติด ติด คนที่ไม่ดีน่ะ เออ ติดเพื่อน หรือว่าใครอ่ะที่เป็นคนไม่ดีอ่ะ เออ คุณจะ ออกจากสิ่งนี้ได้นะคะ เออ แล้วก็บางคนก็จะมีการ รีโนเวทบ้าน ซ่อมแซมบ้านเรือนของคุณนะ ที่มันแตกหักเสียหายหรือว่าที่มันสกปรกรกรุงรัง คุณก็จะมีการ จัดบ้านใหม่ ทิ้งสิ่งที่มันไม่ดีออกไปนะ ขยะหรือว่าอะไร หรือว่าบ้านของคุณมันมืดมัน นะ มันมืดอย่างเงี้ย คุณก็จะนำแสงสว่างเข้ามาอย่างเงี้ย อืม ประมาณนี้นะคะ บางคนจะมีการ ซ่อมแซมบ้านเรือน รีโนเวท มีการ ประมาณนี้แหละนะ มีการจัดบ้านใหม่ประมาณนี้นะคะ นะคะเมื่อคุณ ได้เอาสิ่งที่มันไม่ดีออกจากชีวิตคุณได้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นขยะนะ ขยะในใจขยะในบ้านเรือนหรือว่า เป็นคนที่ toxic หรือว่าสิ่งที่ไม่ดี สิ่งเสพติด เหล้าบุหรี่อะไรที่มันไม่ดีนะเมื่อคุณออกจากสิ่งนี้ได้แล้วนะ คุณจะพบเจอแสงสว่างในชีวิตนะคะ คุณเป็นคนเก่ง นะคะคุณเป็นคนมีสติปัญญาดีนะ อืม คุณจะใช้ความรู้ความสามารถของคุณ นำทางคุณไปนะคะ บางคนจะได้ตื่นรู้ได้เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณจะนำเหตุการณ์ที่ผ่านมา มาคิดทบทวนดูว่าก่อนหน้านี้คุณได้ทำอะไรลงไปบ้างนะคะ ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น นะเพื่อให้ครั้งถัดไปที่คุณได้ ได้มีความรักหรือการทำงานหรือการดำเนินชีวิตของคุณนั้นมีการพัฒนาและยกระดับให้ดีขึ้นนะคะอืม นะคะ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าบางคน บางคนที่เป็น นักบุญนักวิชาการ หมอดูอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าคนในกลุ่มที่เป็นนักบุญนักวิชาการ หมอดูอย่างเงี้ยคุณจะมีฐานแฟนคลับที่มากขึ้นนะเออแฟนคลับคุณจะค่อนข้างเหนียวแน่นนะแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นนะคะถ้าถ้าในสายงานนี้นะคะ อืมแต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปอ่ะอ่าก็ตามที่เราได้กล่าวมาแล้วนะคะแล้วก็คุณก็จะมีการตื่นรู้มากขึ้นด้วยนะคะ อืม ข้อกรรมที่คุณเคยมีก็จะจบสิ้นไปนะหมดเวรหมดกรรมนะคะอืม ประมาณนี้นะคะอ่าแล้วก็ไพ่มีคำแนะนำอะไรบ้างนะอ่าไพ่มีคำแนะนำไพ่คำแนะนำของคุณคือไพ่ protection นะคะ protection the fairy of protection are shielding you with a magical fairy ring of love and light. Practice psychic protection before embarking up on any spiritual work นะ นี่ไพ่กลุ่มเนี้ย ถึงบอกว่า บางคนที่เข้ามาดูก็เป็นบุคคลทั่วไป บางคนที่เข้ามาดูจะมีคนที่เป็นหมอดู เป็นนักวิชาการ เป็นคนที่ มีการแชร์ความรู้ ในช่องทางต่างๆอ่ะเออมีมีการให้ความรู้กับคนในช่องทางต่างๆอ่ะอืมนี่นะอ่า ความหมายของไพ่ก็คือไพ่บอกว่านางฟ้าแห่งการคุ้มครองกำลังปกป้องคุณด้วยแหวนนางฟ้าแห่งความรักและแสงสว่างนะคะอืมฝึกพลังจิตป้องกันตัวก่อนเริ่มงานทางจิตวิญญาณอืมประโยคท้ายนี้ก็คือเป็นอ่าอันนี้มาแนะนำเพิ่มเติมให้กับคนที่อ่ากำลังอ่าศึกษาในเรื่องของอ่าในด้านจิตวิญญาณน่ะหรือว่าคนที่เป็นหมอดูนะเออประมาณนี้นะคะอืมไพ่ก็บอกให้คุณฝึกพลังจิตป้องกันตัวก่อนเริ่มงานทางจิตวิญญาณการฝึกพลังจิตคำแนะนำเพิ่มเติมจากเราการฝึกพลังจิตก็คืออะไรอืมก็คือการสวดมนต์ไหว้พระและการนั่งสมาธินะคะอืมแต่ถ้าให้เราแนะนำเพิ่มเติมเราก็จะแนะนำในส่วนของการสวดขอขมากรรมและแผ่เมตตานะพยายามทำแบบสม่ำเสมอนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นหมอดูอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณจะดึงดูดพลังงานคนที่เข้ามาดูมาเข้ามาดูดวงกับคุณน่ะก็จะเป็นคนที่หลากหลายนะหลากหลายพลังงานที่เข้ามาคุณก็ต้องมีมีอะไรที่ช่วยป้องกันตัวเองนะเออแต่ว่าไพ่ก็บอกอยู่แล้วแหละว่าคุณก็มีนางฟ้าของคุณนะที่ช่วยปกป้องคุ้มครองคุณด้วยแหวนแห่งนางฟ้าแห่งความรักและแสงสว่างนะเออแต่ว่าแต่ว่าไพ่ก็มาบอกให้คุณเพิ่มเติมว่าให้คุณฝึกพลังจิตป้องกันตัวก่อนเริ่มงานทางจิตวิญญาณอันนี้ต้องเน้นย้ำนะสำหรับคนที่เป็นสายจิตวิญญาณนะคนที่กำลังศึกษาในเรื่องนี้แล้วก็คนที่เป็นหมอดูอ่ะอืมเพราะคุณได้เขาเรียกว่าอะไรสัมผัสพลังงานคนแบบมากหน้าหลายตานะเออมาแบบหลายรูปแบบอย่างเงี้ยนะคะอืม นะคะ แล้วก็ ส่วนในเรื่องของการ ถือศีลอย่างเงี้ยคุณ มันเป็นเบสิกของทุกคนที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะในเรื่องของการถือศีลน่ะเออ นะคะ อันนี้ก็ ปฏิบัติก็แล้วแต่ใครนะก็ อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะปฏิบัติได้เท่าไหร่เนาะก็คุณก็พิจารณาเองของคุณนะ อืม นะคะ ประมาณนี้นะคะ อืม อ่าไพ่ไพ่ใบเนี้ยอ่าใน ในเล่มเต็มของเขาอ่ะสำหรับคนที่เป็นหมอดูโดยเฉพาะเลยนะเออก่อนที่จะดูไพ่ให้กับอ่า ใครก็ตามหรือว่าดูดวงให้ใครอย่างเงี้ยคุณอ่าคุณจะต้องมีการขอ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคนคนนั้นนะคะ อืม ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาคนคนนั้นนะที่คุ้มครองคนนั้นอยู่นะคะเพราะว่าทุกๆคนเขาก็จะมีเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเขาอยู่นะให้คุณขออนุญาตก่อนนะก่อนที่จะเปิดดวง ดูดวงให้กับใครนะคะ อืม อันนี้ไพ่ไม่ได้บอกใน ใน หน้าไพ่แต่ว่าจะบอกในเล่มเต็มนะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะ ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาทำการสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนที่เลือกไพ่กองที่สองพีระมิดนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะของคุณมีไพ่ The High Priestess Temperance แล้วก็ Emperor นะคะ จากที่คุณเคยมีความไม่ชัดเจนในชีวิตนะคะ คุณภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะคุณจะได้มีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะนี่มีการปรับเปลี่ยนให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ เห็นไหมจาก The High Priestess มาเป็นปรับเปลี่ยนมาเป็น The Emperor นะคะ นี่อืม บางคนจะได้รับการ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงานนะ ไปอยู่ในที่ที่ดีขึ้น บางคนมีการย้ายประเทศบางคนย้ายที่ทำงานไปอยู่ในที่ทำงานที่มีความมั่นคงบางคนจะได้เจ้านายเป็นคนต่างชาติ หรือองค์กรต่างชาติ หรืองานราชการ ตำแหน่งงานในระดับสูง หรือว่าได้ตำแหน่งงานที่มีความมั่นคงนั่นแหละนะ ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ได้ติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาตินะ อืม อืม ก็ บางคนก็จะมีความ สำเร็จ มีความร่ำรวย มีความสำเร็จมากขึ้น อย่างเงี้ย แต่หลักๆมันจะเป็นเรื่องความ เรื่องของความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนั่นแหละนะ นี่ มีความชัดเจนและมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะคะ อืม งานส่วนใหญ่ของคนที่เลือกไพ่ในกองนี้จะเป็นงานสายแบบอาชีพสร้างสรรค์ Creative Creator งานที่ต้องใช้อารมณ์ศิลปิน งานออกแบบ นักเขียนนักแต่งเพลง ครูสอนภาษานักวิชาการประมาณนี้ ช่างเสริมสวย บางคนก็เป็นหมอดูนะ เดี๋ยวให้พิเทศนะ นะคะ งานด้านแฟชั่น สไตล์ผู้หญิง งานบันเทิง นักดนตรี ดารา นักร้อง นักแสดง อย่างเงี้ย แต่ถ้าในเรื่องของความรัก ก็สามารถอ่านได้สองแบบนะ คือถ้าคนที่คบกันมานานแล้ว เคยไปมาหาสู่กันแล้ว จากที่เคยไม่ชัดเจนนี่ความรักของคุณจะมีความ มั่นคงมากขึ้นนะ คนที่แบบบางคนเป็นแฟน เป็นสามีภรรยากัน อย่างเงี้ย เออ จากที่เคยมีความไม่ชัดเจน ยังไม่รู้ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนอ่ะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะ อืม แต่สำหรับคนที่เพิ่งจะติดต่อสื่อสารกันไม่นานนะ ไม่รู้ว่าหัวนอนปลายเท้าของคนคนนั้น เออ เขา ไม่รู้จักบ้านเขา ไม่รู้จักที่ทำงานเขา ไม่ ยังไม่รู้จักเขาดีพอนะ เออ อ่า อ่า ตรงนี้คุณก็ต้องพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลตามความเป็นจริงด้วยนะคะ ว่าคนที่คุณคุยและคบหาโสดจริงหรือไม่นะ เออ นะคะ ก็ถ้าเขาไม่โสดมันก็จะทำให้คุณเสียเวลานะ ในชีวิตนะคะ เออ นะคะ ก็มันมีสอง สองแบบสองกรณีคนที่เข้ามาดูก็มีหลากหลายนะ เออ นะคะ ก็ต้องอ่านออกมาเป็นสองแบบนี้แหละนะ อืม นะคะ เออ ก็อันนี้มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ถ้ามันไม่ใช่ของคุณ คุณก็ลองไปดูกองอื่นนะคะ เออ อืม ไพ่ของคุณกองที่สองนี้มีไพ่คำแนะนำสำหรับไพ่กองที่สองยังไงบ้างนะ เออ ไพ่คำแนะนำของคุณ Light Energy นะคะ อืม The Happy Fairy of Sunshine bring lot of life giving energy. She remind you to shine your light and to reveal anything in the shadow that need to be healed. อืม นางฟ้าแห่งแสงตะวันผู้มีความสุขจะนำพลังแห่งชีวิตมากมายมาให้นะ เธอเตือนให้คุณฉายแสงและเปิดเผยทุกสิ่งในเงามืดที่ต้องได้รับการเยียวยานะคะ อืม อ่า ความหมายก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อืมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ เชิงเทียนนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ของคุณเนี่ยคืออะไรนะ อืม นี่ของคุณ ไพ่ของคุณนะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะ อืม ไพ่ใบเนี้ย Wheel of Fortune น่ะ ไพ่กงวงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เออ คือการเปลี่ยนแปลงที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตน่ะ มันเป็นโชคชะตาของคุณที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ และการเปลี่ยนแปลงนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ เออ นี่ เทวดาออกมาประกาศผลแล้วนะว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนะ ถ้าใครทำดีมาโดยตลอดก็คุณก็จะได้รับผลดีนั่นเองนะ ความสุขความสำเร็จในชีวิตก็จะเข้ามาสู่คุณนะคะ อืม อ่า คนที่ตั้งใจทำงานนะ คนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา คนที่ขยัน คนที่ชอบศึกษาหาความรู้ อ่า คุณจะได้รับข่าวดีนะ นี่เห็นไหม ในไพ่อ่ะ เออ ทุกๆคนในไพ่ใบนี้เขานั่งอ่านหนังสืออยู่นะ นี่มีสมุดหนังสืออยู่ที่มือเขาทั้งหมดเลยนะ คุณดูไพ่ใบเนี้ย อืม เขาจะมีสมุดนะคะ ทุกๆคน นี่ เห็นไหมคะ นี่แหละนะ เออ ใครที่รองานจะได้งานที่เหมาะกับคุณนะ ได้เซ็นสัญญาเข้าทำงาน บางคนก็ผ่านโปรอย่างเงี้ย เออ บางคนก็ได้เข้าทำงาน บางคนก็เซ็นผ่านโปร ไพ่จัตติก็มาบอกว่า ไพ่จัตติเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณ ถ้าใครก่อนหน้านี้ไม่ได้รับความยุติธรรมนะ ไพ่จัตติจะเข้ามา ประกาศผลและให้ความยุติธรรมกับคุณนะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายครั้งสำคัญในชีวิตนะคะ บางคนอาจจะเป็นการย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน ย้ายที่อยู่อาศัย บางคนย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด บางคนย้ายไปอยู่ต่างประเทศ คุณมีโอกาสจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเอกสาร สัญญาต่างๆ บางคนมีการซื้อหรือการขายบ้านรถที่ดิน หรือบางคนที่จะย้ายประเทศจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเอกสารจากราชการวีซ่าผ่านอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระถ้าชีวิตที่ผ่านมาคุณทำดีมาโดยตลอด คุณจะได้รับโชคใหญ่อย่างแน่นอนนะคะเอออืมบางคนก็จะได้จดทะเบียนสมรสนะเออและถ้าผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้นะ ไพ่กองเนี้ยมีไพ่ The Wheel of Fortune นะวงล้อแห่งโชคชะตา คุณจะได้คู่ชีวิตที่ร่ำรวยนะอืมหรือว่าบางคนก็จะได้ทรัพย์สมบัติแบบไม่ต้องเหนื่อยนะเออแต่อีกมุมหนึ่งของไพ่ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยก็มีความหมายว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะสมบูรณ์ได้ก็มาจากความขยันเรียนรู้ของคุณนั่นเองนะเออนี่นี่ที่เราบอกอะว่าไพ่ใบเนี้ยทุกๆคนที่อยู่ในเนี้ยเขานั่งอ่านหนังสืออยู่เออก็คุณนั่นแหละนะเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้อย่างเงี้ยนะเออคุณนั่นแหละเออเป็นคนเป็นคนประมาณนี้นะคะอืม แล้วก็สิ่งนี้มันมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ อืม อ่า นะคะไพ่ใบนี้มาบอกว่าผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้จะได้คู่ครองดีนะ บางคนก็ได้แต่งงานใหม่นะคะ บางคนมีลมพัดหวนได้คืนดีกับแฟนเก่านะ เออ เออ นะคะ บางคนมีลมพัดหวนได้คืนดีกับแฟนเก่า ความรักดีได้เจอคนที่เคยทำบุญร่วมกันมานะคะ เออ ประมาณนี้นะคะ อืม ก็การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานโดยรวม ให้รับไปเฉพาะพลังงานที่เป็นของของคุณนะคะ คำพูดไหนที่มันไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับนะคะ อ่า โอเค สำหรับไพ่กองเนี้ย เอ่อ เอ่อ เออ บางคนก็ถ้ามีไพ่ใบเนี้ย เออ ไพ่ Wheel of Fortune น่ะ ผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบเนี้ย เออ ก็บางคนก็จะได้แฟนแบบสายเปย์นะ เออ นะ แฟนสายเปย์อ่ะ อืม นะคะ ก็แบบแฟนอุปถัมภ์อย่างเงี้ย อืม แฟนคนรักสามีของคุณน่ะ เออ อุปถัมภ์คุณอย่างเงี้ย เออ เออ เปย์มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะ เออ แต่จะได้นะ Wheel of Fortune น่ะ ไพ่ใบเนี้ยเขาบอกว่าไพ่ใบเนี้ยมัน มันดีสำหรับผู้หญิงอะที่ได้ไพ่ใบเนี้ยนะ เออ ผู้ชายก็ดีทั้งหมดนั่นแหละนะ แต่ว่าหมายถึงว่า ในตำราน่ะ ในไพ่ ชุดเนี้ยเขา เขาเขียนมาแบบนี้นะคะ เออ ตามตำรานะคะ เออ ก็สำหรับไพ่กองนี้นะ เออ มีคำแนะนำอะไรนะคะสำหรับคนที่ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ไพ่ของคุณ ไพ่คำแนะนำของคุณ Believe in magic นะคะ Open your eyes and see the magic that all around in nature. The fairy of the northern light say you are part of nature, so you are magical too นะ อืม ความหมายก็คืออะไร เชื่อในเวทมนต์ เปิดตาดูความมหัศจรรย์ที่อยู่รอบตัวในธรรมชาตินะคะ นางฟ้าแห่งแสงเหนือ บอกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ดังนั้นคุณก็วิเศษเช่นกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ